คุณต้องชวนคุยหรือชวนทำกิจกรรมแบบอาสาสมัคร สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณดอมพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนุ๊กครับ ว้าทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตาและวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้ เราจะมาพูดถึงวิธีการจีบสาวจีบหนุ่ม หรือการเอาชนะใจชาวราศีกุม
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
กดติดตามทางช่อง YouTube HORAWARP ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้เฮง ใครกดติดตาม ขอให้สมหวังทุกประการเทอญ
อ่า
คอร์สออนไลน์นะครับ วางแผนชีวิต วางแผนธุรกิจ วางแผนการมูเตลู วางแผนหาคู่ด้วยโหราศาสตร์ไทย สิบสอง ราศีนะครับ พอมาเรียนวิชาการดูดวง สิบสอง ราศีแล้วก็จะได้วางแผนการตั้งรับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงแบบหนักหน่วงของทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีอะไร เตรียมตัวเพื่อจะรับการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบเศรษฐกิจทั้งธุรกิจต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในปี หกหก ที่จะถึงนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะอย่างน้อยคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการว่าจะดูยังไง วางแผนให้ตัวเอง วางแผนให้ลูกน้อง วางแผนให้ลูกชาย วางแผนให้บริษัทอย่างไร ทำในสิ่งที่ถูกโฉลกที่สุดอ่าและช่องทางการรวยเฉพาะตัวคุณเป็นอย่างไร และจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในปีนี้ปีหน้าปีต่อๆไปมาเรียนรู้วิธีการคำนวณการดูดวงด้วยตัวเองกันนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สนับสนุนโดยยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านะครับวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช้นี่ครับยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านะครับฤาษีก็เป็นเรื่องของเป็นครุครูบาอาจารย์เนาะเต่าเป็นเรื่องของความมีอายุยืนดูสีซะก่อนนะครับสีเป็นสี turquoise นี่เขียวอมฟ้าเนี่ยลักษณะของสีแห่งดาวพุธและดาวศุกร์ชีวิตจะมีความราบรื่นสุขธาตุน้ำแล้วก็พุธธาตุน้ำนะครับลักษณะของการใช้งานเนี่ยไม่ได้แสบร้อนในทันทีนะพอทาไปแล้วเนี่ยผิวจะไม่ได้รู้สึกว่าแสบจนแบบว่าไม่อยากทาไม่อยากใช้แต่ว่าความร้อนเนี่ยค่อยๆระอุระอุขึ้นมาใช้แล้วหลับสบายแต่ก่อนเด็กๆก็ใช้วิกนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าใช้ยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านี่หลับสบายเลยนะครับสี่สิบห้าบาทหนึ่งกระปุกสามกระปุกส่งฟรีทั่วประเทศครับ
อืม นี่ อ่า เต่านี่
inbox มาได้ในเพจวรวัฒน์พยากรณ์ครับนิสัยโดยทั่วไปของราศีกุมนี่
ครับผม อ่า ราศีกุมก็จะมีดาวราหูเป็นเจ้าเรือนอ่า
อ่าแต่ว่าดาวราหูเป็นเจ้าเรือนทำให้วิสัยทัศน์ของ
คือเขาจะเป็นคนมองอะไรกว้างไกลคือมันเป็นภพลาภะเนี่ยจึงมองอะไรเป็นประโยชน์ของมวลมนุษย์
เพื่อมวลมนุษยชาติป่ะ อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายอยากจะเอาชนะผู้ชายชาวราศีกุมหรือผู้หญิงก็ตามแต่ คุณต้องชวนคุยหรือชวนทำกิจกรรมแบบอาสาสมัคร ให้เกิดความรู้สึกเหมือนมีส่วนร่วมในการช่วย
ร่วมกับ มนุษย์มนุษยชาติ
ช่วยแก้ปัญหาของมนุษยชาติ
อืม
มีส่วนร่วมในการคำนึงถึงวิกฤตการณ์ภาวะโลกร้อน
อ่า
หรือชวนไปให้อาหารกลางวันเด็ก
อ่า อ่าดูมีจิตใจดีงาม
หรือชวนเหมือนกับว่าโอ้โหเดูแลช่วยเหลือน้องหมาน้องแมว
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับทำเพื่อส่วนรวม
มีเห็นไหม ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่ามองโลกแคบไม่ได้เลยคุณจะไม่สามารถพิชิตใจเขาได้เลยอ่า
อ่า อ่าคุณจะคุยกับคนราศีกุมเนี่ยคุณต้องคุยในเชิงว่าสมัยใหม่
อ่า
ทุกอย่างต้อง modern นะ
อ่า
อ่าจะไปคุยแบบอนุรักษ์นิยมไม่ได้อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าเขาอ่ะเป็นลักษณะ global เหมือนกันนะเขามี feel ที่แบบว่าเทคโนโลยีหรืออะไรที่นำสมัยเนี่ยเขาไปหมดเลยเลยเขา
อ่าแต่ทีนี้มาดูความต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายถ้าจะคุณเป็นผู้หญิงและไปจีบหนุ่ม
ชัดเจน อ่า
ราศีกุม
อ่า
คุณต้องคุยในเชิงว่าให้เขานำ
อ่า
ให้เขาเนี่ยเป็นคนคิดริเริ่มมา
อ่า
ว่าเราจะวางแผนทำงานอาสาช่วยเด็ก
เพื่อประโยชน์ยังไงบ้าง
ช่วยเด็กช่วยคนในโครงการนี้อย่างไรมีแผนอะไรบ้าง
อืมอืม อ่า
ให้ผู้ชายวางแผนมา
อ่ายังไงบุคลิกของราศีกุมอ่ะพระราหูเป็นผู้นำอยู่แล้ว
เป็นผู้นำอยู่แล้วอ่ะให้วางแผนมาถ้าเกิดถัดจากเรื่องกิจกรรมเพื่อโลกเอากิจกรรมเพื่อความสนุกบ้างอย่างน้อยคุณต้องชวนไปอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง
อ่า อืม อ่า
กิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำให้ชีวิตดีขึ้นพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นแต่ความต่างก็คือถ้าเป็นผู้ชายคุณต้องบอกให้เขาคิดมาแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายไปจีบผู้หญิง
นะ อืม อ่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะ
คุณต้องคิดให้เขา
อ่า
จะเป็นกิจกรรมไหนก็บอกมาเลย
อ่า
จะชวนไปช่วยช้างปลูกป่าแต่นำเรื่องไหนล่ะผู้หญิงทุกคนก็ชอบผู้ชายเป็นผู้นำ
อืม อ่า อ่า
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงราศีกุมผู้ชายก็ต้องเป็นผู้นำในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์
น่ะ อ่าเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่นำไปทำอะไรก็ไม่รู้
ไปนำในทางช่วยสังคมอ่ะ
แล้วถ้ายิ่งคุณมีวิสัยทัศน์ที่มันมากกว่าคนทั่วไปอย่างคนทั่วไปเขาอาจจะทำงานประจำหรือธุรกิจของเขา
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมช่วยสังคมเป็นงานอดิเรกต่างๆที่มาทำร่วมกับคุณแต่ถ้าคุณจะให้มันเหนือกว่านั้นคุณก็ต้องแบบว่าทำช่วยสังคมด้วยการช่วยสังคมนั้นปรากฏว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอาชีพของเขาด้วย
อืมอืม อ่าว่าอ่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยมันไม่ใช่แค่ช่วยสังคมแล้วแบบเปล่าๆเว้ย
อ่านี่ อ่า
เขายังเหมือนกับตั้งเนื้อตั้งตัวได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะ
คือ
คือต้องคิดมาทำยังไงให้มันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้
มีวิธีคิดที่มันซับซ้อนนิดหนึ่ง
แล้วเวลาคุยกับสาวราศีกุมเนี่ยต้องคุยในเรื่องของอภิปรัชญา ในเรื่องของภาวะโลกร้อนอีกสิบปีจะเป็นยังไงปีสองพันสามสิบ
อ่าโห
ปี สองพันสี่สิบจะเป็นอย่างไรจะต้องไม่มองอะไรแค่นี้
อ่า อ่า
จะต้องมีความรู้สึก
ไม่ใช่อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียวนะ
อ่าหรืออ่ะคุยต้องเอาง่ายๆคือบิตคอยน์
อ่า
เงินดิจิตอลต้องคุย
ใช่
คลับเฮาส์ต้องคุยคริปโตต้องคุย
อ่า คือรู้อะไรที่มันเป็นทันสมัยโลกมันทันสมัยอ่ะอ่าไม่ว่าจะเป็น
อ่า อ่า
<coughs> เป็นเรื่องเรื่องราวใดๆในโลกไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใช่ไหม
อ่า
อ่าเรื่องของวิสัยทัศน์ในอนาคตอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆที่มันจะไปในโลกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกุมเนี่ยเขาจะชอบแนวนี้อ่าถ้าคุณสามารถที่ให้ไอเดียเขาได้ให้แนวคิดเขาได้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเออโอเคคุณก็เข้ากับเขาได้นะอืม
อ่าแปลกๆใหม่ๆ อ่า งานต่างๆที่ทำเงินแบบ passive income คุณต้องรู้
อ่า
คุณจะไม่ใช่แค่คิดว่าเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยเงิน
แค่นี้
แค่เงินเดือนจากงานประจำแล้วก็ใช้ชีวิตไปว่าโอ้โห
อ่า อืม อ่าไม่ใช่
งั้นไปไกลๆเลย
ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่ใช่ราศีนี้
ไม่ใช่ราศีกุม
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ
พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ